สวัสดีครับ วันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมโค้ชก๊อฟนะครับและข้างๆผมก็คือน้องนีนาครับผมแล้วก็น้องพลนะครับวิดีโอนี้ครับผมเราจะมาฝึกการกระโดดกันนะครับ เราจะโฟกัสวิธีการกระโดดให้ร่างกายเราหรือว่าขาเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะมี 5 ท่าให้ทุกคนได้ทำกันนะครับท่าที่1ครับวิ่ง sprint ครับผมก็จะวิ่งจ็อกกิ้งอยู่กับที่แบบนี้นะฮะท่าที่ 2 กระโดดสูงครับผม โดดแล้วก็ยกหัวเข่าเราขึ้นมาแบบนี้ท่าที่3ครับกระโดด2 step ไปด้านข้างครับผมแล้วก็กระโดดขึ้นด้วยแบบนี้นะครับยืนอยู่กับที่แล้วก็2ขาแบบนี้กระโดดขึ้น2ขาแบบนี้กระโดดไปด้านข้างกระโดดขึ้น และท่าที่4นะครับกระโดดไปด้านข้างซ้ายกับขวาครับผมให้เรากระโดด2ข้างพร้อมกันเลยนะครับ แบบนี้ side to side แบบนี้ครับผมและท่าสุดท้ายครับท่าที่5ครับย่อขาแล้วก็กระโดดตบครับ ให้แยกขาพอประมาณนะครับย่อลงไปกระโดดตบ ย่อกระโดดตบแบบนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยพร้อมหรือยังครับ พร้อมนะโอเค relax ร่างกายของเราก่อนเริ่ม relax relax เขย่าหน่อยเขย่าเช็ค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  โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับท่าที่1วิ่ง sprint วิ่งช้าๆก่อนนะครับเหมือนเราจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะเลย อ่ะเร็วลองเร็วขึ้นอีกสิ เราจะวิ่งแซงคนอื่นแล้วนะ ลองใส่เต็ม max speed เลยวิ่งเร็วๆ3 2 1โอเค ต่อไปนะครับท่าที่2ครับผมกระโดดสูงนะครับ ย่อแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง สู้นะ สูงๆเลยนะ5 4 3 2 1ย่อกระโดด ย่อกระโดด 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 ย่อกระโดดลองกระโดดไม่สูงคราวนี้กระโดดไม่สูง ลองไม่ต้องกระโดดสูง สูงขึ้นอีกคราวนี้ สูง กระโดดสูงสูง แตะเพดานเลย5 4 3 2 1โอเค เช็คร่างกายของเราหน่อยเช็คขาหน่อยเรากระโดดมาเยอะแล้ว ท่าต่อไปครับกระโดด2 step ไปด้านข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็กระโดดขึ้นนะครับ1 2กระโดด1 2กระโดดนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปด้านซ้ายครับ กระโดดขึ้น ด้านขวา กระโดดขึ้น1 2 jump 1 2กระโดด1 2กระโดด1 2กระโดดไปด้านซ้าย1 2กระโดด3 2 1โอเค relax หน่อยลูก relax หน่อยครับ relax นะ ท่าที่4นะครับกระโดดไปด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับ สองขาแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 ไปด้านซ้ายก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวา ยกสะโพกของเรา เก่งมาก เยี่ยมครับ 5 4 3 2 1 โอเค รีแลกซ์ เหนื่อยจังเลย เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม ท่าสุดท้ายครับท่าที่ 5 ย่อขาแล้วก็กระโดดตบครับผม ย่อลงไปกระโดดขึ้น อย่างนี้ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ย่อกระโดดตบ ย่อกระโดดตบ ไป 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 ตบมือดังๆตบมือดังๆ ไป ไป 5 4 3 2 1 โอเค เยี่ยมมากๆโอเคเก่งมากครับนี่นาเก่งมากครับน้องพลก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเกี่ยวกับการกระโดดนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับขาของเราเนี่ยแข็งแรงแน่นอนครับเรายังมีวิดีโออื่นๆอีกนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ